เดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวขึ้นไปเลย <laughs> อันนี้จะมาตัดต้นมะพร้าวครับ
เดี๋ยวผมยกไปใกล้
<laughs>
อ๋อโอเคโอเค
มัดตรงนั้นแหละ
เอามดแดงเอามาตรงนั้นได้ไหม มาตรงนั้นแหละยืน โอ้มดแดงอยู่บนหัวเลยเนาะ
<laughs> อันนี้รถ
ทำไมคนตัวใหญ่ยังกลัวมดแดงอ่ะ
ขุดมันครับ รถไถดึงเลยเนาะ อันนี้ทีมงานช่างกล้องครับ ผู้จัดการ
พี่ก้องไม่พันสองรอบเลยอ่ะ โอเคได้แล้วลงแล้ว
เราจะเอาต้นมะพร้าวครับไปช่วยDOOSAN
ลงเลย จับเชือกเด้อ
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ
จับเชือกจับเชือกไว้ โอ้นิ่มเกินไหมนี่
<laughs> นิ่มเกินไปนี่45 4508ครับ DI โอ้รุ่นไหนวะเนี่ย คูโบต้าครับ เดี๋ยวตัดเสร็จก็ อันน่าจะได้2ท่อนครับตัวนี้ ช่างกล้องนี่ครับ แมคโครก็เป็นครับรถไถก็เป็นช่างครับช่างระดับมืออาชีพ
แห้งคักเลยว่ะ
เรา เดินไปเลยครับ ไปดู มาดึง เราต้องอยู่ฝั่งนี้ครับอุ้ย ว่าอันตรายแต่ว่า ไม่ได้ เราต้องอยู่ฝั่งรถไถดีกว่า ไหนเชือกขาดเด้อไปโดน ไททันเนี่ย ฝั่งโน้นตัดไว้แล้วครับหนึ่งท่อน ดึงมาดึงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เบาๆเดี๋ยวเชือกมันขาด เบาๆเบาเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เลยเลยไปเลยไปเลย เข้าเรียบร้อย <laughs> อันนี้ได้สองท่อนครับเอ้ยเดี๋ยว
เอาไปด้วยเอาไปด้วย เรื่อยเลยใช่ไหม อาจจะกิ่งเฉยๆใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เอาไปด้วยครับ น่าจะได้ประมาณ3ต้นอันนี้ก็ได้แล้ว2ท่อน อันนี้ได้2ท่อนอันนี้เอาไปด้วยครับ โอ้มะพร้าว อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ได้แล้ว อันนี้เป็น ผู้ช่วยเฉยๆ
จัดการ
โอ้ผู้จัดการเหรอ ไม่ได้มาทำอะไรหรอกเป็นผู้จัดการเดี๋ยวเขาสั่งนะดูเด้อ
ชิโบชิเบะ
ชิโบชิเบะครับแล้วก็แย่ตูดแน่
จับ
<laughs> ประมาณนี้แหละ
เรามีเครื่องมือ
ว้า
โอ้ไม่ขึ้น
โอ้แรงคนช่วยนิดนึง
โอ้กระบอกรับน้ำหนักไม่ไหว
ลากไปเลย
เกสายโหดอยู่แล้ว
โอ้ยคนเนี้ยสุดยอด หนีเด้อหนีเด้อ <laughs> ดูแกไปว่ะ ว้าว แน่นอนแน่นอน แหมหนึ่งท่อนได้ท่อนแรกแล้ว โอ่งอองเลยพี่ <laughs> โอ้ใช้รถโหดมาก
เอาทำอะไรมันมีน้ำมันมีเนื้อหรอก
ไม่เขากินน้ำแล้วผสมน้ำเบียร์สมเบียร์
มันเปรี้ยว ลูกนั่นน่ะคืออยู่น่ะ
เปรี้ยวดี
ทำให้อะไรแข็งนะไป
อะ
ทำอะไร
ให้น้องชายตื่น
อ๋อให้น้องชายกิน
กลางคืน ก็กินแล้วก็กินกับเบียร์
บอก
บองหนึ่ง
เป็นสูตรอะไรวะเนี่ย
สูตรแบบ โอ้ มีวัดเนี่ย
อ่อนเกินไม่มีเนื้อหรอกมีแต่น้ำ
กินน้ำไง
โอ้
เปรี้ยวหายเลย
ของช่วยยกขึ้นครับ พอได้แล้วก็ล็อกครับเดี๋ยวไปดูละ ไปแล้วครับ <laughs> ปาด โอ้ ขาด
เฮ้ยนี่นะ
หนีหนีหนี
เฮ้ยก้อง นี่เอาได้ไหม
มาได้สองท่อนแล้วครับ